อืม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะมื้อนี้ก็มาพอซองเจ็บกันเด้อีกเช่นเคยนะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง มื้อนี้นาเจี๊ยบจะพามากินเมนูอย่างนี้พี่น้องนี่ พี่น้อง โอ้โห หอยเนาะพี่น้องมื้อนี้พามากินหอยนึ่งหอยปังพี่น้องเอ้ยฝากน้องเขาซื้อมาให้เนาะพี่น้อง ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่น้องแต่มันเขาเพิ่งน้องเพิ่งมาให้เนาะมันก็มีตัว คือแบบเนี่ยมีตัวเป็นแล้วก็ตัวตายเนาะพี่น้องเออขัดแยกออกไปลายตัวอยู่ก็น้ำจิ้มเนี่ยพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดนะพี่น้องแซ่บคือเก่าเนี่ยพี่น้องเขาเรามากินเบิ้งเนี่ยเอา ใส่กับกับแกมเนี่ย เราดมกินกัน หืม หอยปังเนาะ ยังหาเคยกินแรกพี่น้องเอ้ย เฮ้ยโอ้โหใส่ใส่หลุดเฉยพี่น้องหืม พี่น้องเพียหอยปัง ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะเอา ลองกินที่เอา แซ่บๆกันเลยพี่น้องเอา แซ่บเสยพี่น้อง อืม โห ว้า <laughs> ออกมาแค่นี้นึงพี่น้อง อืมหอมอยู่ตัวนี้ เออเห็นเขากินกันเนาะพี่น้องเขากินกันบอก กินได้เบิดไส้เบิดผงโอ้กินได้แท้พี่น้อง อืม อืม ใส่ข้าวเหนียวหอม อืม อืม ได้กลิ่นตัวยังไง อืม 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 ออกบนอ่ะ อืม คือบอกอ่ะ เห็นเขาดึงออกมาโคลงซื้อ อืม โอ้ยดึงออกซ้ำพี่น้อง กินใส่งี้เอาเขาอ่ะ อืม จิ้มซีฟู้ดร้านนี่เลยฮะ โอ้สิบแสบพี่น้องมีคนตำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้นำอืมพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บแห้งพี่น้องหอยปังอืม ตั้งห้าคือกินครั้งแรกอ่ะ หอยปัง แซ่บหลายพี่น้องโอ้ออกมาคือเป็นสีวะ ออกมาแต่หัว อืม เข้ามาลูก อืม อืมหอย
มันขายมาก
อืม
ร้อน
อืมร้อนไหม
ร้อนนะ
อืม ลูกน้อยมันกินยากพี่น้อง มันอยู่ข้างในอ่ะ
ขายร้อนนั้นขึ้น ก็ มีสวยยันเต็มอ่ะ อันนี้ขึ้นเต็มอ่ะ
ใช่
นี่ไงขายอ่ะ